จังหวัดหนองคาย ประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ครั้งที่ 3/2563 เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ 5 ฉบับปรับปรุงไปสู่การปฏิบัติในระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2564 วันที่ 29 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมพระสายศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ครั้งที่ 3/2563 ซึ่งเป็นครั้งที่ 1 ในปีงบประมาณ 2564 โดยมีนายอาทร จันพิลาประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย อนุกรรมการและเลขานุการ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการเข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณาแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2564 ตามแนวทางการขับเคลื่อนแผนงานประชาสัมพันธ์ ตามนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ 5 ฉบับปรับปรุงที่คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ โดยนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ได้เห็นชอบเรื่องสื่อสารที่สำคัญ ประจำปีงบประมาณ 2564 ระดับประเทศ จำนวน 8 เรื่อง ได้แก่ การพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน สังคมปลอดภัยไร้ความรุนแรง มาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจการค้าการลงทุน รับมือภัยแล้งและอุทกภัย บริหารจัดการฝุ่น PM 2.5 สังคมสูงวัย ยุติธรรมเท่าเทียม และส่งเสริมค่านิยมที่ดีของสังคมไทย ทั้งนี้กรมประชาสัมพันธ์ได้กำหนดกรอบทิศทางการขับเคลื่อนนโยบาย และแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ไปสู่การปฏิบัติรวม 4 แนวทางประกอบด้วย การกำหนดเรื่องสื่อสารสำคัญประจำปี อัตลักษณ์ที่ดี มาสร้างภาพลักษณ์ การบริหารจัดการเฟคนิวในจังหวัด และการพัฒนาคนในวงการประชาสัมพันธ์ภายในจังหวัด คณะอนุกรรมการได้เห็นชอบและเพิ่มเติมเรื่องสังคมสูงวัย ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม คนพิการ การท่องเที่ยว ปัญหายาเสพติด ยุติธรรมชุมชน การศึกษา ประกันสังคม สิ่งแวดล้อม ขยะ สินค้าเกษตรปลอดภัย ความปลอดภัยทางถนน การเปลี่ยนแปลงสภาพลำน้ำโขง เป็นต้น โดยให้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ต่อไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน